ข่าวของแอนบอยช่วงนี้ถ้าถ้าเบิ่งในเพจใน เฟซบุ๊ก ของแอนบอย เป็นคลิปเก่าๆช่วงไปเที่ยวภูเก็ตพี่น้อง แต่เห็นคลิปคลิปหนึ่งที่แอนอรดีแชร์แม่แตนใจเกินแสนเป็นการอัปเดตบ้านที่แอนอรดีเฮ็ดให้แม่ เป็นบ้านปูนสองชั้นพี่น้องมูลค่าล้านขึ้นแน่นอน เป็นช่วงขาขึ้นของแอนอรดีบ่ว่างานการแสดงเรื่องชีวิตส่วนตัวและอีกอย่างหนึ่งคือความกตัญญูพี่น้อง บ้านหลังนี้ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงของแอนอรดีที่สร้างให้แม่ ก็ย้อนความกตัญญูเนาะพี่น้องจึงส่งผลให้เพิ่นเจริญก้าวหน้า ในอาชีพการแสดงยินดีนำ แม่แตนเนาะพี่น้องที่มีลูกดีๆ อย่างซ้อแอนอรดีและลูกเขยดีๆอย่างบอยศิริชัย เห็นเพิ่นประสบความสำเร็จก็ยินดีนำเนาะพี่น้อง ได้เงินได้ทองมาก็ยังเอื้อเฟื้อต่อบุพการี และก็ส่งผลให้เพิ่นประสบความสำเร็จมาฮอดทุกมื้อนี้นี่แหละ